ค่ะไม่ได้อัดโซเชียลนานเลยก็สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam ทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำอย่าเพิ่งเบื่อนะว่าแนะนำเยอะแต่แบบว่าอันนี้เนี่ยเราใช้จริง อันนี้ไม่ใช่เป็นตัวที่ข้าวฟ่างขายนะ ข้าวฟ่างใช้จริงแล้วก็รู้สึกว่าดีใช้มาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วแต่ว่าใช้แค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเอ้ย สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์แต่ฟ่างใช้แค่แค่สองครั้งต่ออาทิตย์โอเคป่ะนั่นก็คือ ZASS white crystal mask แบบนี้สีแดงๆเห็นไหมกระปุก packaging น่ารักเชียว ก็ ส่วนผสมหลักๆเนี่ยก็วิตามิน E วิตามิน B นะคะ แล้วก็อัลฟาบูติน ซึ่งแบบว่ามันทำให้หน้าเราดูขาวใสขึ้นเนาะ รู้สึกฟังแบบมาร์คข้ามคืน ที่จริงเราจะมาร์ค ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออก แต่ก็ ฟังเนี่ยมาร์คข้ามคืน คือมาร์คแล้วก็นอนเลย พอตื่นเช้ามาล้างออกรู้สึกว่าแต่งหน้าติดอะแต่งหน้าแบบ แต่งหน้าได้ได้ติดอะเออ มันติดหน้าทน โอเคปะแบบนั้นอะแล้วก็สโลแกนนะคะ ไม่แรดใช้แซดก็เกิด <laughs> เหมาะกับเราอะเฮ้ยเราไม่แรดอะ <laughs> ไม่ใช่ ก็สโลแกนก็เก่งค่ะก็ไม่แพงมาก ราคาข้างกล่องจะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหม ใช่สิ แปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าถ้าใครสนใจซื้อเนี่ย ติดต่อกับ ทางตัวแทนโดยตรงก็ หกร้อยห้าสิบ บาท หรือว่าจะสั่งผ่านฟ่างก็ได้ ถ้าฟ่าง พูดอ่าช่องทางการติดต่อไปแล้วไม่ทันหรือยังไงขี้เกียจกอหรือว่ายังไงก็ติดต่อทางไลน์ของฟ่างได้เอง หรือว่า inbox มาหาฟ่างได้นะคะราคาหกร้อยห้าสิบ บาทเอง คุ้มมาก แล้วบอกว่าฟ่างรู้สึกว่ามาแล้วน่าโอเคอ่ะเออสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ฝากเพจด้วย เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แซด คอสเมติก Z นะคะ Z A S S Cosmetic เนาะ แล้วก็ ไอ จี นะคะ Z Mark Z A S S M A S K นะคะ แล้วก็ ไลน์ Mac Q Mac Q M ใหญ่ A C C ใหญ่ U T E นะคะ ไหนที่ไม่ได้บอกตัวใหญ่คือจะเป็นพิมพ์เล็กนะ หรือไม่ก็ไลน์มาหาฟ้างนะคะ N I F A N G E เนาะ หกร้อยห้าสิบ บาทคุ้ม ไม่แลกใช้แซดก็เกิด โอเคปะไงก็ฝากด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว เดี๋ยวคืนนี้จะมาต่อ พรุ่งนี้เราไปเที่ยว <laughs> บ๊ายบาย